If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กลับสวีดัสสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับผมก็อยู่กับผมไอตีสล็อตนะฮะเฮ้ยวันนี้ก็วันดี วันเดิมคืนนี้มี วัวนะวัวแน่นอน <laughs> เอออ่ะเอาก็อันดับแรกเลยนะผมท่านใดที่อยากรู้ช่วงเวลานะครับนี่เลยกลุ่มการแจ็คพอตนะนำเสนอนำสนองนะก็จะเป็นพี่วัวกับพี่เสือมาคู่กันเลยนะวันนี้ รอบนี้ต้องจัดหนักจัดเต็มนะผมบอกเลยว่าพี่วัวเรา ช่วงนี้นะครับเครื่องตกนะเครื่องน็อกสงสัยเครื่องน็อกนะไม่ค่อยมาเท่าไหร่ทุยเท่าไหร่เลยนะลิ้นพันเฉย อ่ะพกมาสามร้อยนะผม คือต้องยอดกันแบบเขาเรียกว่ายาวๆนะดูทรงแล้ว เล่นบ่อยจะไม่มาคิดดูแล้วกันเช็คเสียงแบบ อ่ะ มาห้าสิบก่อนแล้วกัน รวยๆรวยนะน้องนะก็ใครที่รับชมอยู่หรือยังไม่กด subscribe กดไลค์ก็ฝากกันด้วยนะครับผมนะ ได้โปรดได้แปดนะครับผมใครที่ชอบคลิปเรียนะผมจะลงทุกวี่ทุกวันเปลี่ยนโมงนะ อืมอืมอืมแถวบ้านเรียกว่าหนาเกลือ โผเข้าไปโอ้โห ส้มส้มนะลูกนะส้ม เฮ้อ ฟังเสียงเบ่งพี่วัวนะฟังทุกวี่ทุกวันจริง อ่ะ ยังอีก เขียนอีกสองร้อยโอ้โหรถรถไวเกินบางที เทอร์โบนี่มันดูดจริงนะท่านผู้ชมสวย เอาหน่อยพี่วัว ดูดดีดีดูด ทองนี่ไม่น่ามาง่ายนะดูทรง ได้ครั้งเดียวแต่เล่นมาครั้งเดียวเลยนะทองคูณสิบอ่ะเอ่อคลิปไหนแล้วก็ไม่ไม่แน่ใจ <laughs> ลงไปเยอะเกิน มาแบบโอ้โหทองนะพุ่งพล่านนะบอกเลยพุ่งพล่านโอ้ยโชคเดียวก็ไม่ให้คุณหนอคูณสิบไม่ได้เฉยนะผู้ชม อืมเบ็ดเบ็ดห้าแล้วกันยอดไปสิบหมุนแล้วกันท่านผู้ชมบาปแปะแปะโอ้ สวย รอบนี้ถ้าไม่กระโดด จับเฉือนขา นะฮะแทงไส้หิ้วไปเลยนะพี่วัวฮึบ เอาตัวนี้แหละตัวนี้ก็ได้มาบ่อยมาก ถุงถังกระมังตังโอ้โหพี่วัวพลังใบให้มาแค่สามใบโอ้ my god พอหรือพี่วัวสามใบฮะขอเต็มเต็มเต็มได้ไหมเต็มเต็มเลย เต็มเขาก็เต็มคาราเบลนะเต็มจอนะคูณสิบนะพี่วัวได้ป่ะ ยอดต่อเบ็ดสามพอลดก่อนหมดไม่ใช่อะไร เฮ้ยโหลดบ่อยนะเนี่ยฮะโหลดบ่อยนะเนี่ยแต่ไม่ติดเลยนะคูณสิบ อ๋อวันนี้ดวงเป็นไรก็ไม่รู้นะครับเล่นอะไรก็ไม่ขึ้นเลยนะวันนี้เออเพลียเหลือเกิน เออ มาพลังใบละเพื่อนเลยใบล้วนๆนะใบนี่มาบ่อยเหลือเกิน เออ สามร้อยโอเค เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับเท่าเดิมกลับมาอ่ามากกว่าเดิมนิดนึงนะฮะ มามาหลังจากนี้แหละของจริงนะครับผมนวดกันยาวๆ โป๊ะ โป๊ะ พี่วัว นะได้โปรด คือติดอะไรก็ได้เนี่ยช่วงนี้ทองไม่ค่อยโผล่หน้ามาเลยนะทองสามตัวเนี่ยปกติจะมาบ่อย วันนี้ค่อนข้างจะเงียบเล่นบ่อยเกินไปเพราะว่าอะไรต้องเปลี่ยนเกมแล้วแหละ เล่นเกมอื่นคนก็ไม่ค่อยดูกันนะเออ อยากเล่นเกมไหนคอมเมนต์กันมานะเอาอย่างนี้ดีกว่านะเออจะได้รู้ใครอยากดูเกมอะไรบ้าง แต่ส่วนมากก็เล่นตามช่วงนี่แหละเออว่างช่วงไหนก็เล่นช่วงนั้นนะฮะ รอช่วงวัวเนี่ยเล่นวัววนกันไปเรื่อยๆเลยนะ วัวจิ๋วนะฮะแมวหนูเนี่ยนะครับผมสีสหาย โอ้โหประทัดล้วนๆวันนี้ ทองทองไม่มีไม่มีจะกินนะเนี่ย จะปีใหม่แล้วมึงแจกแต่ประทัดหรือยังไง นี่ไงทองโผล่มาแล้วสามตัวมามามาเบ็ดสิบหยอดสิบบาท ต้องทยอยหยอดบ่อยๆนะจริงนะมันไม่รู้ติดตอนไหนเหมือนกันนี่ไงทองเริ่มมาแล้วนะเป็นสัญญาณที่ดีอุ้ยเป็นสัญญาณที่ดีว่ะสองรอบติดหรือแว่หรือว่า หรือว่าหรือว่าเพิ่ม bet สักนิดนึงแล้วกันสามสิบนะหยอดสักอ่า สิบสิบเท่าไหร่วะสามสิบคูณสิบเท่าไหร่เพื่อนฮัลโหลสามร้อยไหม <laughs> ยังต้องตามอีกเหรอนี้ ได้ไม่มาเว้ย แต่ว่าติดมันก็จ่ายแพงอยู่นะ คุ้มคุ้มถือว่าคุ้มขอให้เกินสามสิบ กด auto pilot มือดีกว่าบับเข้าไปบับเข้าไปบับเข้าไปลูก อืม ขึ้นยากจริงนะวันนี้เล่นไม่ขึ้นเลยไป อืม พี่วัวขี้งกเหลือเกินวันนี้หรือว่าดวงก็ไม่มีมันใช้ดวงหมดเป็นเมื่อวานนะแต่โหดเกิน เมื่อวานจิ๋วนี่คือนะสุดเบอร์นะครับไปดูย้อนหลังกันได้อู้ยหยดเบสสามสิบมาเฉย พลังใบแล้วมาเพื่อนใบนี่มาบ่อยเหลือเกินกำลังจะพูดเลยนะฮะว่าเมื่อวานจิ๋วมันแตกโหดนะพี่วัวเราอิจฉาตาร้อนนะแตกเข้ามาเบสสามสิบ อืมแตกโชว์ แตกโชว์ไปก่อน สามเค นะอุ้ยเล่นง่ายเลยกูตอนนี้เล่นยากจริงนะจริง สามสี่ร้อยเนี่ย คือมันหยอดเบ็ดสูงยากไงมันแล้วมันขึ้นแบบมันขึ้นอ่าหลัก หนึ่งเค สองเค นี่มันขึ้นยากนะจริง แต่ถ้าขึ้นสามเมื่อไหร่นะเอ้ย ถ้าขึ้นหลักพันเนี่ยบอกเลยว่าพันละวันนะฮะ พันละวันเลย ฮึบ อืม จบ bet สิบแล้วก็ต่อ bet สามสิบต่อนะเราก็นวดก่อนเพิ่งมาเมื่อกี้ ป๊าบไปไปอืมไอ้ไอ้เอ้ยไอ้ไอ้เอ้ยอ่ะสามสิบไป กระเซาะกระแซะกระแซะกระเซาะ ฮึ สวยโอ้จวยว่ะทุยสวย ถุงถุงถุง โอ้ไม่เอาใบแล้วใบมันโอ้ได้บ่อยเกินอ่ะมันพลังใบได้ไงโอ้โหใบอีกแล้ว ได้ทุกคลิปเลยเนี่ยไอใบเนี้ยขอแบบตัวที่มันอ่าอ่ามากกว่านี้ได้หรือเปล่า ความใบอ่ะใบอ่ะนั่นไง เออดีกว่าไม่ได้วะเอออ่ะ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 โอ้โห พี่วัวพลังใบของจริงไม่ได้แต่ใบเนี้ย อ๋ออุ้ยหนึ่งเคได้อยู่เบ็ดสิบทะลวงนะฮะทะลวงทะลุทะลวง อ่าอ่ะสามสิบเบ็ดสามสิบคูณสามสิบไป อุ้ยถุยทอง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 ติดอ่างเลยอุ้ยกว่าจะมา วันนี้แอบเล่นมาตอนกลางวันเออเกลือแบบเกลือเกินนะก็เลยอ่ะนอนแน่เล่นตอนคืนต่อนะครับผม นี่นาเกลือจริงพี่วัวเราวันนี้แต่เริ่มเลยนะเริ่มเลยตอนนี้ได้มา สี่เค แล้วค่อนข้างจะไวอยู่นะ ไวเลยแหละไวเลยแหละเพื่อนช่วงนี้ต้องมาแล้วแหละเพื่อน ดูถุงนะดูถุงฝั่งซ้ายมือให้ดีนะ โผล่มาเมื่อไหร่มีเฮ สวย นี่ไงนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยส้มแมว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  ส้มพี่วัวถูกอ่ะไม่เหมือนพี่เสือเรานะ ส้มอะไรแพงแพง โอ้โหใบอีกแล้วมึงเอ้ยมึงให้มากกว่าใบไม่ได้หรือยังไง แต่ก็ดีกว่าไม่ได้ประทัดนะเออ <laughs> ปกติแม่งประทัดอะไรแบบเนี้ยประทัดส้มเนี่ยคูณสิบเนี่ยโอ้โหหัวจะปวด เออเอาใบก็ใบโอ้โหแม่งพี่วัวกูพลังใบเหลือเกินวันนี้ได้แต่ใบจริงๆนะได้ทุกวี่ทุกวัน ได้อยู่นะตอนนี้ หกเค แล้วท่านผู้ชมเราขอแค่สิบเราจะเอาสิบนะ ต่อเลยละกันเบ็ดห้าสิบหยอดเข้าไป สามสิบหมุน ก็เท่ากับ สามเค ถูกไหมวะห้าสิบคูณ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 สามสิบเท่าไหร่วะ <laughs> ผมยิ่งเก่งคณิตอยู่นะผมจบปริญญาเอกปริญญาโทนะผสมพันธุ์กันนะผม โอ้ <coughs> ไอ้ไอ้ ไอ้ลูกไอ้ลูก ไอ้ลูก พี่กลเขาเรียกว่าพี่กลพิการนะพี่วัวบลบลาบลบลาส้มมา ชาร์จพาราอุ้ยทองนะสัญญาณเป็นสัญญาณที่ดีหรือเปล่าอย่างนี้ อ่านะสิบพอ ไม่แคบไม่รีบไม่รีบไม่ร้อน คือวันนี้ดวงแบบมาช้านะวันนี้ <laughs> ดวงมาช้าว่ะ ดวงไม่มาดวงไม่มานะ นี่กูหยอดกันหยอดเข็ดมือมานะกด autopilot มือไปก่อนนะ กดมือดีกว่า auto หรือยังไงหรือหรือไม่ ก็พอๆกันเลยเนี่ย ก็พอๆกันเลยเนี่ย กดมือก็เกลืออุ้ยไม่เกลือไม่เกลือไม่เกลือพลังใบอีกแล้วมือได้แต่ใบจริงเลยวันนี้ เอ้ยเป็นอะไรกับใบวะเนี่ยกูวันนี้โอ้ โห ห้าเค ครับมาแล้ว เออวายปวงนะวายปวง นวดกันจนนิ่มนิ่มกันจนนวดนะครับผมได้ไปทั้งหมด สิบเค นะครับผมถึงเป้าถึงโป้งถึงเป้าเรียบร้อยนะครับผมก็ช่วงเวลานี้ ก็อ่า ผ่านพ้นไปสักทีหนึ่งนะครับถึงเป้าเรียบร้อยก็เป็นว่าใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็ฝากกด subscribe กดไลค์เป็นใจเฮียกันด้วยนะเพลียมากเลยพี่วัววันนี้นะผมค่อนข้างจะแข็งนะ ใครที่เข้ามาก็ระวังตัวไว้นะ <laughs> พี่วัวขาหักนะผมอ่ะก็ลาไปก่อนเลยแล้วกันในคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย